I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ ขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมมีหนึ่งฮีโร่มาแนะนำที่เอาไว้รับมือกับโจ๊กเกอร์ครับผมก็คือ Violet นั่นเองนะครับ Violet เนี่ยเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่รับมือกับโจ๊กเกอร์ได้ดีมากๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสอนการยืนเลนตั้งแต่ในช่วงเลเวล1เลยนะครับ ในช่วงเลเวล1เนี่ยเราจะได้เปรียบ Stuart มากๆนะครับผมเพราะว่าระยะยิงเราไกลกว่า แล้ว Stuart เนี่ยส่วนมากก็จะอัพเป็น skill 1มากันนะครับผมจะไม่ค่อยอัพ skill 2นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวล1เนี่ยเราสามารถแบบกดดันแบบนี้ได้นะครับผมระยะยิงเราไกลกว่า ผมเอาเป็นพลังแฝง minion kill มาด้วยนะ เราจะได้เคลียร์เลนได้ไวกว่านะครับผมเราจะได้จะแบบเลเวล2ก่อนนะครับ เลเวล2ก่อนเนี่ยเราก็มี combo กดเลนนะครับก็คือ 1 ยิงแล้วก็2นะครับผม แต่ว่าเราก็อาจจะต้องรอให้เขากด skill 2ก่อนนะ ถ้าเกิดเขาไม่กด2เนี่ย เรากลิ้งไปเนี่ยเขากด2หลบเรานะครับ เฮ้ย ดีแลกเข้ามาเวทเลยนะทุกคน เดินเข้ามาช่วยยิงหนึ่งทีอุ้ยไม่ได้อ๋อดีแลกได้ครับสวยอยู่นะ ถ้าเกิดเขาอยู่ในโหมดแบบ passive ติดอะโหมดบ้าคลั่งอะเราก็ไม่ต้องสู้ก็ได้นะครับ เดินถอยมาก่อน ผมจะขึ้นมาเป็น boost เกราะนะครับ boost เกราะเนี่ยจะช่วย ลด damage จาก Stuart ได้ดีครับ เพราะว่ามันเป็น damage กายภาพ ระยะการโจมตีของเราเนี่ยมันไกลกว่า Stuart อะมันมี skill หนึ่งที่ไกลกว่าก็จริง แต่ว่าความแม่นยำเนี่ย skill เราเนี่ยค่อนข้างแม่นยำกว่า Stuart รอลาดครับโอเคเราก็ใจเย็นๆนะครับผมพยายามดูด้วยนะว่าเขาจะทำอะไรนะครับ ทีที่2เนี่ยเราจะเป็นเจาะเกราะเล็กนะครับ เอามาเร่ง damage ในช่วงต้นเกม item เจาะเกราะเล็กเนี่ยมันให้ damage ทั้ง skill 1 skill 2แล้วก็ skill ulti เลยนะครับ มันจะทำให้ skill เราแรงขึ้นเนาะ มันสำหรับผมนะมันดีกว่าดาบคีครับโอ้โหแล้วเดินมาล้านแบบนี้ได้ first blood ด้วยรวยครับผม แล้วเหมือนจะมี fight ต่อนะ ถ้ามี fight ต่อไวโอมันก็สามารถเล่นได้นะครับ มันก็คล้ายๆ Stuart นะ แต่ว่าเราต้องระวังดึงนิดนึง มันเล่นเป็นชุดอะถ้าเกิดไปมีเพื่อนชงให้ก็เล่นได้ครับ กีติดนะครับผม แต่เกมนี้ roam เราเป็นฟอร์เรนนะ เอาแก๊กดึงแล้วแก๊กดึงแล้วผมยิงนวด ผมยิงนวด ผมยิงนวดและ ulti ครับผม ไปมาก่อนครับเดียวมาจะ flick ใส่ผมไหม โอเคเขาไม่ flick เราได้ไปเป็นเจาะเกาะเล็กแล้ว ชิ้นต่อไปก็จะไปต่อที่ดาบคีเลยนะครับดาบคีนี่เป็นไอเทมหลัก ผมขอได้ปะโอเคสวย นี่ตอนนี้คือ เรื่องการเงินเราได้เปรียบ Stuart แล้วนะ เนี่ยเราคุม map เลยข้างนอก Stuart ออก เขาก็ไม่กล้าออกมาเล่นนะเพราะว่าเวลเขาตามแล้วก็เงินตามด้วย ผมอยากล่อให้เขากด skill 2อ่ะเนี่ยเห็นปะคือระยะเราไกลกว่าเรียบร้อย Stuart กด2แล้วแบบนี้ ยิงอัดเลยครับ ถ้าได้ยิงอีกสักหนึ่งทีอ่ะ มีสิทธิ์อยู่ ผมกลัวโดนแปะก่อนเมื่อกี้นี้แต่จริงๆเรายอมโดนแปะได้นะเพื่อจะแบบ ฆ่าเขาอ่ะ เห็นปะจาก Stuart เนี่ยเป็นตัวที่แบบเก่งเลนมากๆเลยครับ คือเจอไวโอเข้าไปเนี่ยก็สู้ยากนะทุกคนจริงตัวมันอ่ะพอจะสูสีกันแหละแต่ว่าไวโอระยะยิงมันดีกว่านะครับ เราต้องพกเป็นพลังแฝง minion kill มาด้วยนะ ช่วยเยอะเลยครับในเรื่องของการยืนเลนเราจะไม่ต้องยืนเลนนานอ่ะเราเคลียร์ไว เคลียร์ไวก็ได้เดินเล่นก่อนครับตรงนี้ เพื่อนชงให้แบบหวานๆเลยแล้วก็ยิงครับ ยิงไม่ถึงโอเค ไม่ได้คิวไม่เป็นไรครับ ผมว่าเราปล่อยให้ไอ้มันม่วงเนี่ยมันเคลียร์ creep ไปก็ได้นะ มันกาดอะ จวดจดละโดนเคลียร์ creep ไป2ตัว
An ally has been defeated.
โอเค จริงๆเนี่ยเราจะปล่อยให้มันม่วงมันเคลียร์หมดเลยก็ได้นะแต่ผมไม่ชัวร์ไงว่าฝั่งนู้นหายเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นบัตเตอร์ไฟด้วยนะ ฝั่งนู้นมันหายผมก็เลยแบบไม่อยากจะยืนแช่เลนนานนะคืออยากรีบเคลียร์รีบไป ตอนนี้การเงินเราอยู่อันดับ1เลยนะ โอ้ยได้อยู่นะโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละโอ้โหสองหญิงเลย เรียบร้อย ผมก็นึกว่าบัสมันจะไม่มุดว่ามันมุดอะดิ สจวตก็ฟื้นขึ้นมาอยู่นะ ถือว่าบัสทำสวย โอเคได้ตอดระยะยิงเราไกล ตัวนี้ผมว่าถ้าเกิดสจวตเขาแปะอันติสวนเนี่ย ถ้าเกิดเลือดเต็มทั้งคู่อันนี้เราก็ยังสู้ยากอยู่ดีเราจะไปที่ต้องตอดเลือดเขาก่อน ให้เลือดเขาประมาณสัก60 เปอร์ผมว่าเราสู้ได้ อันนี้คือไม่มีคนมาช่วยผมกันป้อมล่างนะผมก็เลยจะต้องปล่อยนะป้อมนี้ แต่สวยนะเพราะว่าเลนบนเราชาลอต double kill อะ ได้ป้อมแล้วด้วย เราก็แค่ไม่ตายก็พอครับไม่จำเป็นต้องฝืนกันก็ได้นะ ถึงผมจะบอกว่าหยิบไวโอมันสู้สจวตง่ายแต่ว่าถ้าเกิดจะไปยืน trade ยืนแลกกันเนี่ยไวโอมันก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีครับ มันชนะแค่ระยะนะครับผม ระวังแก๊กดึงนะ โอเคเหมือนจะดึงแล้วครับ เกมนี้เราไม่มี roam ที่แบบ ทำจังหวะหรือว่าแทงให้จริงๆจังๆนะทุกคน roam เราเป็นฟอร์เรนนะ คือผมก็จะเล่นยากนิดนึงแบบ จ่าย damage ยากอยู่นะครับแต่ก็สามารถทำได้ครับ ผมไม่ค่อยอยากเคลียร์ creep สูงเลยเห็นปะ เพราะผมเห็นบัสมันอยู่แล้วอ่ะ โอเคโอ้โหตายเลย จริงๆอ่ะมันควรจะต้องปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์นะเราไม่ควรจะเคลียร์เอง ไหวปะเบิร์ดไหวไหมเบิร์ดไหวไหม เบิร์ดไหวไหมเบิร์ดไหวไหมไหวปะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนี้แหละยิงอย่างสวย ป้อมล่างตรงนี้น่าจะเป็นของเราแล้วนะ ไม่ต้องไปช่วยก็ได้ครับเพราะว่ายังไงเพื่อนก็ได้อยู่แล้วตรงนี้เรารีบเคลียร์ป้อมก่อนโอ้ป้อมเขานี่เลือดเต็มเลยนะทุกคน <laughs> ผมดันมาไม่ถึงนะ ตรงนี้ถือว่าเรายืนเลนชนะแล้วนะ เพราะว่าการเงินเราดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าป้อมเราอาจจะแตกไวกว่าฝั่งเขานะครับ แต่ว่าด้วยความเล่นง่ายผมว่า ตอนนี้ผมเล่นง่ายกว่า carry เขาอะ ไม่อยากไปมั่วๆกับแก๊กนะไวโออะมัน ไวโอตอนที่มันกิ้งเสร็จอะแก๊กมันดึงง่ายมากๆนะ เอาโดนนะอย่างงี้ อุ้ยผมขี้อย่างแรง เจอมาฟิกอะ ไปมาก่อนครับเห็นปะเขาจะโฟกัสดึงเราถ้าเกิดเรากิ้งเมื่อไหร่อ่ะโดนดึงทันทีกิ้งแล้วหยุดยิงอ่ะแต่ถ้ากิ้งแล้วเดินเนี่ยยังมีโอกาสรอดแต่ถ้ากิ้งแล้วหยุดยิงอ่ะ โอกาสที่จะจุ่มโซ่ค่อนข้างง่ายครับผม คือพวกเล่นแก๊กคือมันก็แค่รอจังหวะไวโอกิ้ง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นาตาย่าก็เหมือนกันนะรอจังหวะไวโอกิ้งไวโออ่ะคือมันจะมี จังหวะจับง่ายอยู่ตอนที่มันกิ้งเสร็จแล้วมันยิงอ่ะทุกคนเห็นปะมันจะยืนอยู่กับที่ประมาณ 0.5 ถึง 1 วิเลยนะ โป้งโป้ง โอ้ยกระโดดเข้ามายิงตายเลย เก็บซาก ผมห้อยมาเป็นแบบดูดเลือดเล็กด้วยนะอันหนึ่งจะได้แบบ ฟาร์มได้ยาวๆไม่ต้องกลับบ้าน ไวโอเนี่ยคือยิ่งตี skill หนึ่งมันก็จะยิ่งลด cooldown ลงเรื่อยๆนะครับลดทีละ1 วิเลยนะ แก๊กดูดแล้วทำอะไรแล้วอย่างนี้เราก็ยิงฟรีเลยครับ ไม่รอดครับผม ulti โอ้ยจะตายแล้วผม flick ตามได้ครับโอ้โหเพื่อนคิวอย่างนี้เรียบร้อยครับผมโดน flick โอ้รอดไงเนี่ย เกี่ยงไม่ไหวว่ะทุกคนเลือดไม่พอนะ โอเคผมได้ไปเป็นโอมิอาร์มแล้วทุกคน ตอนนี้ damage combo เราค่อนข้างแรงเลยนะ ไวโอเนี่ยมันจะเล่นเป็นชุดๆนะครับผม skill หนึ่ง skill สอง ulti อะไรเงี้ยคือเรียกหนึ่งชุดละ เจ็บอยู่นะ แต่ว่าเขาเยอะครับ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ถ้าไม่ติดว่า Stuart ตามหลังมาเนี่ยเร็วมาตัวผมสวนแล้ว เราเคลียร์ตอนนี้ก็น่าจะต้องกลับบ้านเติมเลือดก่อนนะครับ เลือดไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่
รวมตัวเตรียมบวก
อย่าบอกนะว่าโดน โอเค ไม่โดน ผมน่าจะไปรับบนไม่ทันแล้วนะ เพราะงั้นก็ตีคีป่าเลยครับ หาตังค์ครับผม trade lane กันไปนะ เมื่อไหร่เขาเอาคีบบนแล้วเราก็เอาคีปป่าไปเลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะจนนะครับผม เล่น carry นี่ต้องห้ามจนเลยนะ ชิ้นที่5เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นมาเป็น Morning แล้วกันนะครับ เอาเพิ่มอัตราคียิงไวแล้วก็ตีแท้งนะครับ ของแบบนี้คือเรายิงพวกตัวบางๆอ่ะคือตายแล้วแหละ แรงแล้วไวโอ จริงๆไวโอมีแค่แบบเจาะเกาะดาบคีโอมิอาร์มาเนี่ยคือแรงมากแล้วนะ ที่เหลือเนี่ยมันเป็น item แบบออกตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดฝั่งนู้นเวทแรงก็จะเป็นทอยนะครับ ฝั่งนู้นตัวบางๆเยอะก็จะเป็นดาบแดงก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยคือเราต้องการล้มแทงให้ไวก็จะเป็น Morning นะครับผม ต้องการล้มแก๊กอะเพราะว่าแก๊กมันน่ารำคาญครับ ถ้ามันยืนนานเนี่ยเดี๋ยวมันอันตรายเดี๋ยวมันดึงเพื่อนเรา ไปสวนนะครับผมโหมเข้ามาขนาดนั้น แต่เพื่อนผมสวนไง ผมไม่สวนแต่เพื่อนสวนเอาดิ เห็นป้าแก๊กนี่จ้องดึงผมเลยนะ ทีนี้ผมไม่ยิงสุดอะ แล้วไม่มีดึงแบบนี้ก็โดนผมไปดิ มาดิ ตอนนี้ยิงโคตรแรงถ้าเกิดไม่มีแก๊กเนี่ยคือไหวหมดคือไหวหมดไม่มีแก๊กอะ ยิงทีสะดุ้งเอาป้อมก่อนเลย ยิงป้อมด้วย creep ด้วยครับ skill หนึ่งของไวโอเนี่ยมันจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับผม อย่างเมื่อกี้เนี่ยผมหามุมที่แบบยิงโดนป้อมด้วยโดน creep ด้วยนะ อันนี้เรียกว่าแบบการเก็บรายละเอียดเล่นนะครับแต่ถ้าแบบเรารีบๆเรารีบยิงป้อมไปเลยก็ได้นะครับผม อันนี้คือผมเอาคุ้มไงแบบยิงที ถ้าเกิดแบบเราเล่นฮีโร่ตัวไหนแล้วเราแบบเก็บรายละเอียดได้เยอะอย่างเงี้ยคือมันก็จะแบบ ออกแบบทำออกมาได้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมคนที่เขาเก็บรายละเอียดน้อยๆนะอันนี้ก็ฝึกไว้นะครับ slow ไป มาปะเฮ้ยมานะสองโดดนะครับแต่ทุกคนอย่าลืมว่าระยะการโจมตีเรามันไกลไง ชุดเดียวหายครับ ulti flicker เอาชัวร์ด้วย แค่ skill หนึ่งโยนใส่เมื่อกี้นี้ก็ damage 1,000แล้วโคตรจะแรง ไบโอนี่ถ้าเกิดได้ snowball ผมบอกเลยว่าหยุดยาก ยิงป้อมก็แรง ยิง object ก็ไวครับ ยิงคนก็ ตัวขาดอ่ะ ขอแค่แบบมี roam ชงให้หน่อย แต่เกมนี้ไม่มีนะ ก็เลยแบบไม่ได้แบบ ได้โชว์อะไรเยอะนะครับผมต้องค่อยๆเล่นนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบหลุดตำแหน่งเนี่ย เราโดนบัตเตอร์ไฟโดนเรียวมะล้วงได้ง่ายๆเลย ก็ต้องระวังดึงแก๊กด้วยอ่ะ ถ้าเกิดแบบ ผมมีคนช่วยดึงความสนใจมากกว่านี้ ผมก็น่าจะเล่นได้เยอะกว่านี้ครับ นี่ผมก็กดมาโซโล่ได้ไง มันไม่แบบ ไม่มี roam มาชงให้ หรือว่า mage ชงให้ก็ได้เลยครับ mage แล้วก็ไปดีแลกดีแลกคนนี้ก็เล่นดีนะ ยืนคู่เรานี่คือไหวชิวเลย โหเลนล่างว่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ โหแต่เหมือนว่า <laughs> ไม่ต้องถึงมือเลยว่ะ โอ้โห ชาลอตเดือดจริง ดึงแล้วแบบนี้ก็ต้องโดนนะ เหมือนเดิมเลยถ้าดึงแล้วอ่ะ มีระแวงนิดนึงครับ เผื่อเขาจะฟิก จวดขอยิงหน่อยโอเคเพื่อนแบบจบบ้าแล้วผม GG ครับเกมนี้ เป็นไง ไวโอเลต ปกติแล้วคือ ผมดูมาจากในแข่งนะครับผม เวลาที่แบบเขาเจอสจวตเนี่ยเขาจะชอบกดไวโอมานะครับ เราก็ลองมาเล่นดูว่าไวโอมันสู้สจวตได้ดียังไงนะครับผม เพราะว่านักแข่งเขาก็วิจัยมาแล้วแหละว่า เจอสจวตก็ต้องเป็นไวโออะไรเงี้ยแล้วเราก็ลองมาเล่นดูครับ คือมันก็ใช้งานได้จริงครับผม ทุกคนก็จะสังเกตนะ ระยะการโจมตีเราเนี่ยคือไกลกว่าสจวตเลย สจวต damage ไม่ถึง 20 เปอร์เลยนะ เรา damage 22 นะ อันนี้คือแบบเราทำ damage ไม่ได้แบบอิสระขนาดนั้น เพราะว่าก็จะมีแก๊กคอยโฟกัส อยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกคนน่าจะสังเกตว่าแก๊กเนี่ยมันคอยดึงผมตลอดนะ ก็ปกติครับเราเล่นตัวจ่าย damage เนาะ ฝั่งคุณก็ต้องฆ่าตัวจ่าย damage ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเล่นง่ายนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จะจบนะครับผมใครที่ชอบกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ